พี่ว่าจะมีคนลงโกดังไม้ปะ
คูณสามเหลือมีใครเอาปะ
ลงไม้
เอาครับเก็บให้หน่อย
เอา
ขึ้นสิ
เอา
ขึ้นสิ ขึ้นสิ
รู้กันอยู่รู้กันอยู่ เอ
โอ้โห
อ
พี่ขับไปดูโกดังไม้ดิ
แป๊บนึงแวะเอาลูกกระสุนตรงนี้ก่อน
โอ้บนเรือไป บนเรือ บนเรือฟูมาก
เอาโบโลเหรอ
อ๋อ เฮ้ยได้M4 very good
ผมไม่ทัน โอ้โห โอ้โห
อะไรกันนะสองคนกันนะ
โอ้ ขับรถอะไรเนี่ย
อ๋อ เกียร์ค้างเกียร์ค้าง
Yeah, boy.
ทำไมได้สดอย่างนี้วะ
ตาก่อนหน้าเนี้ยโคตรเฮี้ย ที่โดนไล่ทางจัดอะ
อุ้ยโอ้ย
อ๋อเอ้า
Yeah, boy.
เอ้า
มันจะพ้นอยู่แล้วอะมันจะพ้นอยู่แล้วอะ เสียดายของเลยอะ
เอ้า เอ้า เอ้าอะไรครับเนี่ย
ร้อนดิมีคนร้อนก็ดิ
อยู่ดี อยู่ดีๆก็หาย
มีคนร้อน
โอ้ยมาสักตัวยังไม่ได้ยิงเลย
แล้วกูอัดคลิปไว้ด้วยประเด็น แล้วกูอัดคลิปไว้ด้วย
โอ้ยเหี้ยกูจะร้อง